สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมประจำวันจันทร์ที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับมุกสุปิสราค่ะ คุณผู้ฟังคะในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ ทางกระทรวงแรงงานได้เตรียมของขวัญที่จะมอบให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่พี่น้องแรงงานทุกคน ไม่ว่าจะเป็นทั้งนายจ้างลูกจ้าง รวมถึงสถานประกอบกิจการนะคะ จำนวน เจ็ด รายการมูลค่ารวมกว่า ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะ นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะ ได้กล่าวว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ทางกระทรวงแรงงานได้เตรียมของขวัญปีใหม่ที่จะมอบให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่พี่น้องแรงงานทุกคน โดยข้อแรกนะคะ ทางกรมการจัดหางานค่ะ จะมอบแหล่งเงินทุนนะคะ เพื่อส่งเสริมอาชีพ วงเงินกู้ ห้าหมื่น ถึง สามแสน บาท โดยมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ เดือน ให้กู้กองทุนสำหรับผู้รับงานไปทำที่บ้าน ผู้ประกอบอาชีพอิสระ เพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายและเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพแก่ผู้รับงานไปทำที่บ้าน ผู้ประกอบอาชีพอิสระ โดยรายบุคคลยื่นคำขอกู้นะคะ ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท และรายกลุ่มบุคคลกู้ได้ไม่เกิน สามแสน บาทค่ะโดยมีระยะเวลานะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปีหน้าค่ะ ปี หกแปด นะคะ แล้วก็จะทำสัญญาให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกรอบวงเงินค่ะ มูลค่า ห้า ล้านบาท ซึ่งถ้าสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศ หรือทางเว็บไซต์กรมการจัดหางานค่ะ ของขวัญข้อต่อมานะคะ จากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะ ก็จะมอบบริการล้างแอร์ฟรี บ้านละ หนึ่ง เครื่องนะคะ จำนวน หนึ่งหมื่น ครัวเรือน โดยทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะ ก็จะบริการล้างแอร์ฟรีนะคะ ให้กับประชาชนทั่วประเทศ ที่มีบ้านพักอาศัยไม่เกิน สอง ชั้น บ้านละ หนึ่ง เครื่อง โดยจองสิทธิ์ผ่าน คิว อาร์ Code มีจำนวนจำกัดนะคะ เพียง หนึ่งหมื่น ครัวเรือน รวมมูลค่า ห้า ล้านบาทค่ะโดยผู้ที่สนใจนะคะ วันนี้เนี่ยเกือบวันสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ฟัง สามารถลงทะเบียนได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ แล้วก็จะเริ่มให้บริการตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ได้ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สี่สิบเอ็ด นะคะ หรือว่าทางสายด่วนกระทรวงแรงงานโทร หนึ่ง ห้าศูนย์หก กด สี่ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะของขวัญชิ้นต่อมานะคะก็คือการตรวจบริการสภาพรถช่วงก่อนและระหว่างเทศกาลปีใหม่รวม เก้า วันให้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง หนึ่ง มกราคมปีหน้าค่ะโดยสถานที่ดำเนินการนะคะก็จะมีที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สี่สิบเอ็ด นครพนมก็สามารถไปตรวจเช็คสภาพรถนะคะให้มีความพร้อมก่อนการเดินทางเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทั้งนี้ค่ะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สี่สิบเอ็ด นครพนมหรือว่าโทรสายด่วนกระทรวงแรงงานโทร หนึ่งห้าศูนย์หก กด สี่ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะของขวัญชิ้นต่อมาค่ะจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะก็คือมอบการอบรมประเมินมาตรฐานแรงงานไทยระดับพื้นฐานมรทแปดศูนย์ศูนย์หนึ่งและงานขนส่งมรทแปดศูนย์ศูนย์สามให้แก่ผู้ประกอบการสองร้อยแห่งค่ะของขวัญชิ้นที่ห้าจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะมอบการอบรมความปลอดภัย Safety Culture Together ให้กับลูกจ้างเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยจำนวน หนึ่งหมื่น คนของขวัญชิ้นต่อมาจากสำนักงานประกันสังคมยกระดับคุณภาพให้ผู้ประกันตนนะคะได้ตรวจแล้วก็รักษามะเร็งฟรีตามโครงการ เอส เอส โอ Cancer Care นะคะซึ่งก็เป็นโครงการที่รักษาโรคมะเร็งที่มีคุณภาพสำหรับผู้ประกันตนแบบครบวงจรค่ะและของขวัญชิ้นสุดท้ายจากกระทรวงแรงงานนะคะจากสถาบันส่งเสริมความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานมอบระบบรายงานจุดเสี่ยงอันตราย ที โอ เอช เอช App Risk Report for Safe Workplace นะคะก็เป็นสถานที่ประกอบกิจการที่จะได้รับการติดตั้งระบบรายงานจุดเสี่ยงอันตรายแล้วก็ประเมินความเสี่ยงขั้นต้นฟรีเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากการทำงานในสถานประกอบกิจการค่ะและนี่นะคะก็คือของขวัญปีใหม่ที่ทางกระทรวงแรงงานได้มอบให้กับนายจ้างลูกจ้างผู้ใช้แรงงานรวมถึงสถานประกอบการทั่วประเทศเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทุกคนค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเช้านี้ที่นครพนมแล้วค่ะกลับมาติดตามรายการเช้านี้ที่นครพนมได้ใหม่ทุกเช้าเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบนาทีวันนี้มุกสุพิศราต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ